ไปตรงนู้น
โอเคค่ะ เอาเอาแมลงเสียบไม้ไว้แล้วก็ลูดกินทีเดียวนะคะ ลักษณะเป็นเหมือนไม้
โอ้โหสวยมากเลย
ไม้แมลงทอด นะคะก็อันนี้เป็นพฤติกรรมพิเศษ เพราะว่าเขาเป็นนกนักล่าถึงแม้ตัวเขาจะเท่านกประมาณนกกระจอกอะค่ะ ตัวไม่ได้ใหญ่มากแต่ความโหดในการล่านี่ถือว่าแบบเขาเรียกว่าใช้ได้เลยทีเดียว
ตัวเท่าไหร่
ตัวประมาณนกนกกระจิบนกกระจอกใช่
นกกระจิบแล้วสีถามถาม
เล่น
ถาม
สีอ่ะเดี๋ยวหนูเดี๋ยว
ยาวๆ
search ให้ดูดีกว่า จะได้เห็นภาพมากกว่า
ไม่เป็นไรเอาลองอธิบาย
ถ้าสีใช่ไหมคะ ถ้าเป็นตัวผู้จะเห็นค่อนข้างชัดก็คือจะมีหน้ากากแผ่นแผ่นหน้ากากสีดำตรงนี้มันเป็นคาดตาสีดำหัวตรงนี้ค่ะช่วงเนี้ยก็จะเป็นสีเขาเรียกว่าเทาอมฟ้า
แหมเราก็เตรียมเตรียมทำตามเลย
อืม
แล้วก็ช่วงหน้าจะเป็นขาวช่วงยาว
แต่ก็จะมาอยู่ในบริเวณแอเรียของที่นี่ที่นี่ชื่ออะไรนะฮะ
ใช่ ใช่ ชื่อพื้นที่สถานีวิจัยสิ่งแวดล้อมสะแกราชค่ะ
อืม
ซึ่งเป็นพื้นที่ที่เขาเรียกว่าอยู่อยู่ในพื้นที่ใหญ่อีกที เรียกว่าพื้นที่สงวนชีวมณฑล ซึ่งตัวเนี้ยจริงๆแล้วคนทั่วคนประเทศไทยอ่ะคนไทยเราจะไม่ค่อยรู้จักนี้ ส่วนใหญ่เราจะรู้จักเขาใหญ่มรดกโลก
นกเขาไฟจ้า
มากกว่าพื้นที่สงวนชีวมณฑลซึ่งมันเป็นหนึ่งในโปรแกรมที่มีความสำคัญมากๆในการเรียนรู้นะคะอย่างชื่อภาษาอังกฤษด้านนี้เขาก็จะชื่อว่า
แต่ไปแล้ว นี่ไงอุ้ยขอตั้งนกก่อนได้ไหมอ่ะ
Bio อ่า Man and Biosphere Research อันนี้คือชื่อโปรแกรม
น่าจะเป็น
ซึ่งค่อนข้างจะเขาเรียกว่าครอบรวมทั้งหมดก็คือ Man คือบุคคล Biosphere Research คือโลกของชีวะ อ่า Biosphere คือโลกของชีวะ และ Research ก็คือการศึกษา ซึ่งเป้าหมายของพื้นที่โปรแกรมนี้ค่ะ คือการศึกษาการอยู่ร่วมกันของคนและสิ่งแวดล้อม แล้วต้องอยู่ร่วมกันแบบยั่งยืน ซึ่งจะแตกต่างกับพวกพื้นที่มรดกโลก ซึ่งพื้นที่มรดกโลกเนี่ยจะเป็นการสงวนไว้ เป็นมรดกเลยค่ะแต่อันเนี้ยก็คือ เรามีการทำประโยชน์ก็คืออาจจะมีกิจกรรมอย่างน้องค่ายวิทย์มาศึกษาเพื่อใช้เขาเรียกว่าธรรมชาติ ให้น้องได้เรียนรู้ได้ศึกษาว่าความสำคัญ เรื่องสิ่งแวดล้อม เรื่องป่าที่แท้จริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าปรากฏการณ์ต่างๆ ซึ่งน้องหลายคนสงสัยว่า อุ๊ย ยิ่งยิ่งเรื่องเกี่ยวกับไฟป่าเนี่ย ความเข้าใจเรามีหลากหลายมากๆนะคะ น้องเอ้ย พี่ทำไมตอนหนูมาโดนไฟป่าป่าโดนไฟป่าเป็นอะไรไหม ซึ่งแต่ละพื้นที่บริบทแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกัน การเกิดไฟก็เหมือนกันก็คือบริบทแต่ละป่าไม่เหมือนกัน บางป่าต้องการไฟบางป่าไม่ต้องการไฟ อันนี้ก็เป็นพื้นที่เปิดให้มาเรียนรู้ ซึ่งรับทุกอย่างนะคะ น้องนักศึกษาฝึกงานก็รับนะคะ หลากหลายสาขาสามารถทำได้เหมือนกัน แล้วก็ท่องเที่ยวเชิงนิเวศจะมาแบบบรรยากาศแบบนี้ชิลๆนะคะ รวมกลุ่มแล้วเดี๋ยวคืนนี้มีดูดาวด้วย
ถ้ามีคนสนใจจะเข้ามาดูติดต่อยังไงครับ
ติดต่อยังไงติดต่อผ่าน Facebook ได้เลยค่ะ search อากูได้เลยนะคะ
อากู
อากู Google ของเราอะค่ะ
อ๋อ
ก็จะ search ไปได้เลยว่าสถานีวิจัยสิ่งแวดล้อมสแกราช
อืม
แต่ก็เราก็พิมพ์ข้อหาแอดมินได้เลยค่ะ
อืม
แล้วถ้าติดต่ออีกก็จะมีพวกไลน์กลุ่มเหมือนกันก็ใน Facebook ก็จะมี คิว อาร์ Code ด้วย แล้วก็มีเบอร์ติดต่อนะคะ ยังไงก็ลอง search ได้เลยนะคะ เป็นอ่า search ใน Google ได้เลยสถานีวิจัยสิ่งแวดล้อมสแกราช
ตอนที่ มีการศึกษาวิจัยเนี่ยมีเรื่องอะไรที่น่าจะเผยแพร่ได้สักนาทีสองนาทีไหม
เรื่องที่เผยแพร่ได้ใช่ไหมคะ ก็จะมี ที่จำอ่าที่เขาทำเสร็จแล้วเผยแพร่ไปแล้ว ก็จะมีนักวิจัยจากลาวมา ซึ่งเขาศึกษาวิจัยเรื่องเต่า อาจจะงงใช่ไหมคะว่าแบบเฮ้ยเต่ามีด้วยเหรอ จริง ๆ เต่ามีหลากหลายค่ะ มีเต่าเพก ก็คือเต่าเต่าเพกหรือเต่าเหลืองเป็นเต่าบกที่อยู่ในพื้นนี้ที่นี้ อีกเรื่องหนึ่งคือเต่าน้ำเต่าใบไม้หรือว่าที่ภาคกลางเขาจะเรียกว่าเต่าขี้ลาดอันนี้ไม่แน่ใจว่าจำได้กัน
แต่ช่วง
จะ เคยเจอกันหรือเปล่า
เวลา
ที่น้องจะอยู่บนบนถนนแล้วถ้าจับน้องขึ้นมาน้องจะขี้ใส่
สายๆนะคะแล้วอีกช่วงหนึ่งที่เราจะดูนกได้ก็คือช่วงบ่ายถึงเย็นนะคะ
อันนี้มีงานวิจัยบอกมาค่ะว่า
ก็คือ
สภาพภูมิอากาศ
บ่ายสี่โมงเย็นเป็นต้นไป
การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโลกมีผลต่อไข่เต่า
ถึงจะค่ำนะคะ ซึ่ง
ซึ่งจะเกิดมาเป็นเพศอะไร
การดูนกเนี่ยก็จะต้องมี
เหรอ
ใช่ค่ะ
วัสดุ
ครับ
ถ้าโลกร้อนเนี่ยเขาก็จะเกิดเป็นอีกเพศหนึ่ง
อุปกรณ์ในการดู อุปกรณ์ในการดูก็
อาอากาศเย็นเขาก็จะเกิดอีกเพศหนึ่ง
มีกล้องสองตานะคะ
ซึ่ง
ก็คือเรียกว่าไบโนคูลาร์นะคะ
อย่างเงี้ยค่ะ เวลาเขาฝังไข่เต่าเนี่ย อย่างเต่าทะเลอะไรเงี้ยเขาก็จะฝังคนละระดับ
ซึ่ง เราก็จะถือได้ละมือแล้วก็เหมาะสำหรับนกที่
เพราะฉะนั้น อุณหภูมิอากาศมีผลเหมือนช่วงนี้จะมีแต่ตัวเมียช่วงอากาศร้อนๆนะคะ
มีการเคลื่อนที่เคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา
อันเนี้ยหนูขออภัยจริงๆว่าจำช่วง
ซึ่งอุปกรณ์ในการก็คือ
ไม่